สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Evoland 2 อีกแล้วนะครับผมเป็น part ที่มันก็เยอะแล้วล่ะ <laughs> part นี้เราจะมาหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้เกิดมหาภัยพิบัตินะครับซึ่ง ผมได้ลองไปดูแล้วล่ะเรือโจรสลัดตรงโน้นเอาพักไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่า main ของเราก็คือต้องไปหาใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราต้องไปหาในเจนูวอ ไม่ได้เล่นมาเป็นชาติแล้วนะเนี่ยนี่แบบกลับมาอัดในรอบ4 เดือนเลยมั้ง เยอะไปปะหรือว่า3-2 เดือน3-2 เดือน 2-3 เดือนนี่แหละฮะก็ ถ้าเกิดว่า อะไรขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยนะครับซึ่ง ครั้งนี้นั้นผมได้ไปอันนี้เข้าได้ไหมครับอันนี้เหมือนจะยังไม่มีใช่ไหม ไม่ใช่ยังไม่มีดิมันปิดไว้ดิเพราะว่าเมื่อก่อนแล้วก็ออกมาจากทางนี้ใช่ไหมผมไปแอบรู้ มาว่า มันได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับกำลังซ่องสุมกำลังอยู่อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ซึ่งเราต้องเดินหาตามบ้านหาข้อมูลไปเรื่อยๆนี่แหละแต่ผมว่านะน่าจะเป็นบ้านหลังนี้ฮัลโหล นี่ไม่ได้โกงเลยเนี่ย <laughs> เราจะไปกันหรือยัง ไปเลย yes ดีมาก เป้าหมายของเราคือระเบิดทุกอย่างเป่าทุกอย่างให้กระจุย yeah ถ้างั้นทุกคนเตรียมพร้อม นี่ไงครับมหาภัยพิบัตินะครับปฏิบัติการมหาภัยพิบัติเริ่มขึ้นได้ yeah prophet ผู้วิเศษนะจ๊ะคนนี้ นี่เป็นอะไรที่น่าแปลกใจนะครับซึ่งแบบ ไอ้นี่เหรอนี่มึงเป็นผู้ชายเหรอ มึงไม่ใช่ผู้หญิงเหรอนายเป็นใครนายคิดว่าจะมา ขวางฉันได้เหรอนี่ ฟันคอหลุดตอนนี้เลยได้เปล่า รู้สึกว่าในอนาคตมันบอกว่ามันจำเราได้มั้งครับซึ่ง ก็นี่คือเหตุผลที่มันจำเราได้นะครับหน้าเราแม่งไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่า ก็กูไม่ได้แก่ขึ้นเลยกูย้อนไปย้อนมา อันนี้นะครับเราต้องมาตรงนี้บอกไว้เลย จะเข้าไปในฐานลับของเราเหรออย่างอื่นก่อนอื่นนายต้องมีกุญแจ5ดอกเอามาให้เราก่อน กุญแจฉันหายไปไหนอ่ะบ้าจริง อันนี้มันบอกว่ามันอาจจะเหมือนจะลืมไว้ใน ลืมไว้ในเหมืองซึ่ง จำได้ไหมว่า part ที่แล้วเราไปเอามาแล้ว เราก็นั่งงงอยู่ว่าอีกุญแจนี่มันคืออะไรนะครับเนี่ยฮะ Key from the children ฮะ เอากุญแจมาให้ไงไม่ต้องมาถามเยอะโอ้ my god อ้าว นี่กูต้องไปเหมืองอีกรอบเหรอเอามาแล้วไม่ต้องพูดมากแน่ Oh my god อ๋อหรือว่ามันให้ อ๋อมันให้หาอีก5อันหรือเปล่าครับ นี่ไงใช่จริงๆด้วยเราต้องตามหาเบาะแสเด็กคนนี้บอกว่าอะไร ไอ้ตรงนี้ผมขอไม่แปลแล้วกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นครูเล็กๆน้อยๆไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องอันนี้เขาบอกว่า มันอยู่ในกล่อง ตรงกล่องที่วางอยู่ปลายเตียงเตียงที่ไหนวะ <laughs> เตียงไหนวะบ้านหลังนี้เหรอเดี๋ยวนะขอเข้าไปดูก่อน ไม่ใช่เซ ไม่บอกเหรอ มันต้องอยู่ ในนี้หรือเปล่า เราหาไปเรื่อยๆเลยครับถ้าเกิดว่า ถ้ากล่องมันอยู่ปลายเตียงงั้นเหรอเมื่อกี้มันพูดถึงการ์ดรูมด้วย มันต้อง เป็นที่นี่นี่ไงการ์ดรูมโอ้ บังอาจมาซ่อนเรางั้นเหรอ เรียบร้อย ได้กุญแจดอกที่2มาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เหลืออีก3ดอกนะครับเราก็ไปหาเด็กอย่างนี้แหละนะหาเด็กเรื่อยๆ แค่น้ำพุนี่ก็เดินผ่านไม่ได้เหรอ โอ้น้องหนู สวัสดี จะเอากุญแจนะเอากุญแจมาเดี๋ยวนี้นะ ตอบเยสไปเลยไม่ต้องสนใจ อ้าว แค่ตอบเยสนั้นเหรอ <laughs> ง่ายดายเหลือเกินเหลืออีก2ดอกนะครับผมความ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะยากนะนี่จากการสืบของผมพบว่ามันคือ ไม่น่า มีกี่อันแล้ววะ หีบพวกนี้เปิดไม่ได้เหรอ เมอาน่านั้นมีอยู่เดี๋ยวอ้าวเมอาน่านั้นมีอยู่2ติ่นด้วยกัน <laughs> ติ่นแปลว่าชิ้นนะครับอันนี้คือ ไอ้คณบดีหรือเปล่าผู้ดูแลนะครับ ใช้คำว่าผู้ดูแลน่าจะเหมาะสมกว่า เด็กจ๋าเด็กจ๋าเด็กอยู่ไหนอีก2คนจ้ะวอล์กโดนัลเหรอไม่หรอกไม่เข้าเด็ดขาดมีคนบอกว่ามันไม่อร่อยนะ คุยกันผ่านรั้วไม่ได้เหรอ จะเข้าไปไงวะ ฮัลโหลน้องหนู น้องหนู มันต้องไม่ให้เข้าแน่เลย เข้าได้ไหม ไม่ให้เข้าอ่ะ ไม่ให้เข้าอ่ะทำไมใจร้ายจัง ก็ลืมสืบมานะครับว่าเด็กอีก2คนแม่งอยู่ตรงไหน อ๋อ หัวเหลือง อ๋อพ่อเป็น trader เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงพูดถึงกุญแจ เอาไว้ขายกันเหรอ จะลดราคาให้ด้วยเหรอ อ๋อ10 บาทเอาไปเลย ขายให้100กูยังไม่แคร์เลย อ้าวทำไมอ่ะ อ้าว10 บาทนี่โอ้ awesome เลยเหรอ awesome รวยเลยเหรอ กูมีตั้ง 1,400 นะมึง มึงบ้าหรือเปล่า มี4อันแล้วเหลืออีกอันเดียว ตามภาษาเด็กๆนะครับ ได้ตังค์10 บาทก็จะบอกว่าตัวเองรวยนะครับ รวยอะไรล่ะ รวยคำเหรอ <laughs> บ้าหรือเปล่า10 บาท มันเหลืออีกดอกหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเราได้ครบ5ดอกแล้ววะ เหลืออีกดอกหนึ่งเนี่ย แล้วเราถึงจะเข้าตรงนั้นได้ หนูน้อย เอ้า <laughs> คุยก็ได้นี่หว่า อยากจะได้กุญแจเหรอ ฮ่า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  เอาไปซ่อนไว้ใน mailbox งั้นหรอ มันบอกว่าเป็นถ้าเป็น mailman ก็ น่าจะได้งั้นเหรอ mailbox บ้านหลังนี้งั้นเหรอ ตู้ไปรษณีย์งั้นเหรอ ฮัลโหล นั่นไง Genius ไม่มีความรู้สึกว่าตัวเองโง่สักนิดนึงเลยนะ <laughs> ปกติเล่นเกมนี้แล้วจะมีความรู้สึกว่าโง่เง่าเต่าตุ่นมากเลย <laughs> โอเคครับ เรามาคุยกับ ผู้คุม ฮัลโหลผู้คุม ฉันเอากุญแจมาแล้ว ไม่ต้องพูดมากได้ไหม What ได้กุญแจมา5อันแล้วเหรอพระเจ้าช่วย จะให้เข้าไปก็ได้นะ แต่ว่า Prophet จะอยู่ข้างใน ผู้วิเศษจะรออยู่ข้างใน ผู้วิเศษมันเข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ที่มันอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ Let's go อันนี้ไง วิ่งไปแล้ว นี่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  โอเค ตอนนี้เรา save ไปแล้วนะครับ ทำลายไหงั้นเหรอ เห็นไหอย่างนี้ ขอแบบทีเดียว ทีเดียวพุ่ง ไปเลยพี่หน้า เรียบร้อย เรียบร้อย เอา อ่ะ ไหตั้งเยอะ ให้กูมา3 บาท อ๋อ ไม่ใช่3 บาท ให้เยอะอยู่ อ้าวชอบ Prophet ไปแล้ว เรียกมันว่าผู้วิเศษดีกว่าไหม Prophet Prophet แล้วแบบ มีความรู้สึกเหมือนเรียกน้ำยาล้างห้องน้ำ <laughs> โปรเป็ด เป็ดโป แม่มันต้องอยู่ตรงโน้นฟีน่าจัดการ อ้าวโอ้โหกระโดดได้ขนาดนี้เลยเหรอเป็นผู้มีพลังวิเศษนะครับ เขาคือผู้มีพลังวิเศษ เขาจะพูดอะไรกับเรานะ นี่แกจะหยุดตามฉันได้หรือยังและแกคิดว่าแกเป็นใครเดินไปรอบๆแล้วพังทุกอย่างในฐานของเราเนี่ยนะ แกไม่มีวันหยุดมหาภัยพิบัติได้หรอก แกไม่มีทางมาตรงนี้ได้ นี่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  เอาตกลง ในอนาคตมึงบอกว่ากูเป็น มหาภัยพิบัติไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาอยู่ตอนนี้แล้วมึง บอกว่าคิดว่าจะมาหยุดมหาภัยพิบัติได้งั้นเหรอตกลงใครเป็นคนผิดครับเนี่ยอย่ามาคิดว่าจะมาใส่ร้ายฉันได้นะ อันนี้ต้องต่อดันเรียบร้อยสมองแบบนี้ ปัญหาแบบนี้สมองแบบนี้อะ แก้ไขได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเกียงบอกว่าแก้ไขได้อยู่เลยบัดซบ ฮึบ ดันอ้าวอ้าว ไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหม ทำไมมันถึงกลิ้งไปแบบนั้นเล่า แม่งโคตรใจร้ายใจร้าย เดี๋ยวนะฮัลโหล แล้วตังตกแล้วจะเก็บยังไง <laughs> แล้วอันนี้มันจะพังเราต้องทำยังไง วอลเวตทำอะไรพ่อใด แล้วกูจะทำอย่างไร นี่คือคำถามอันนี้มัน จะไปยังไง เดี๋ยวขอลองสับคันโยกหน่อยดิ สับเลย สับปอดใจ <laughs> ตายแล้ว ตาย เอ้า ได้เฉยว่ะแม่งหลอกตากำ อันนี้มันพุ่งลงนี่เลยนะ อันนี้ต้องเป็นท่อน้ำแน่เลยฮะ พอแบบ จ่ายน้ำเสร็จปุ๊บก็ใช้วอลเวตแน่ และดูมีความรู้น่ะเฮ้ย เรียบร้อยไถไปเลยแน่ โคตรฉลาด This is the genius <laughs> เฮ้ยจ้า เรียบร้อย แต่ว่าอ๋อ I know I know I know รู้ละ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  นี่ไงเป็นจังใดพ่อง รู้จักคุโรบุตะน้อยไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไป ดัน ฮึบ เรียบร้อยครับเกมแบบนี้นี่ไม่สามารถทำอะไรผมได้จริงๆต้องบอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้จริงๆไม่ใช่เกมกูเนี่ยทำอะไรไม่ได้จริงๆฮันนั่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 น เรียบร้อยจ่ายน้ำออกไป อ่ะเดี๋ยวนะแล้วกูจะออกไปเยี่ยงไร อ้าวไม่เต็มสักทีนะ แล้วก็อ๋อน้ำเต็มแล้วเต็มเลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็ดันออกไปเนาะแล้วน้ำก็ลด <laughs> ไม่ใช่โอเคออกไป อ๋อไม่ใช่ทางนี้มาทางนี้ครับผม ตรงนี้แน่มี แมงหิ่งห้อยวุ้งวิง หนีไม่รอดหรอก
ดูสิแกทำอะไร แกรวบรวมกุญแจทั้งห้า แกทำให้ฐานของเราจมอยู่ใต้น้ำ น้ำท่วมไปหมดเลย แล้วก็ยังทุบไหของฉันด้วย แกมัน ผู้ทำลายล้าง
นั่นไง ด่ากูซะแล้วเนี่ยกูเป็นมหาภัยพิบัติเพราะว่าทำมึงแค่นี้เองเหรอ <laughs> ปัญหามึงใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ พระเจ้า
แต่นี่คือสาเหตุที่นายเป็นผู้ทำลายล้างสินะคุโระฉันคิดว่าเราก็ไม่ได้อะไรจากเรื่องนี้ แต่เราต้องหยุดเขาไว้ เราได้เจอกับเขาในอนาคตมาแล้ว เขานี่มันบ้าตัวจริง เขาอาจจะอยู่เบื้องหลังมหาภัยพิบัติก็ได้
นี่กูยังต้องตามมันไปอีกเหรอ <laughs> ฟอร์เวดทำไม เห็นตรงนั้นไหมคุโระ กำลังจะบอกว่าใช้พลังของฉันทำให้มันแข็งซี่ <laughs> แล้วเราก็จะเดินผ่านไปได้นะคุโระ เสียงไม่ตอแหล เสียงตอแหลสัตว์โอเคเดินผ่านไปได้แล้วเย่ ขอบคุณมาก มีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นไป ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปอีกสักแป๊บหนึ่งนี่เราจะสามารถไปไปมาๆใน อดีตกับอนาคตได้นะครับซึ่ง เราจะไปเอาเครื่องบินกันแล้วก็ เดี๋ยวท่าของวอลเวตเนี่ยได้ใช้เก็บของเยอะแยะมากมายเลยกำลังจะเข้าไปแล้วข้างในเป็นบอสใช่ไหม เฮ้ย
แกเป็นใคร วันนี้ทำไมมีแต่แขกมาเยี่ยมเนี่ย แกก็จะมาขัดขวางมหาภัยพิบัติอย่างนั้นเหรอ
นั่นไงมึงเจอของเด็ดแล้ว จำได้ไหมครับมันคือปีศาจ3ตัวแรกที่เราเจอ
มหาภัยพิบัติภัยพิบัติอะไร ฮะ นายเป็นปีศาจ เฮ้ยเขาถามคำถามเราอะ ก็ตอบมันสิ ฉันอยากกินฉันจะบอกนายทุกอย่างเลย มันเป็นแผนของพวกเรา เราจะสร้างมหาภัยพิบัติสำหรับการฉลองครบรอบ50 ปี มันเป็นความผิดของพวกเขาด้วยหมายถึงพวกผู้ใหญ่น่ะเขาลงโทษเราไม่มีดอกไม้ไฟเขาบอกมาอย่างนี้เราเลยคิดว่าเราจะจุดทุกอย่างให้มันระเบิดตูมแค่นั้นแหละฉันสาบาน
นี่เจ้าเรียกมันว่ามหาภัยพิบัติงั้นเหรอ
มหาภัยพิบัติน่ะมันคือการกวาดล้างพวกเจ้าให้สิ้นซากต่างหากพวกแกเหลือแต่ความโกรธไว้ให้พวกเราและนี่จะเป็นการแก้แค้น เจ้ามันบ้า มหาภัยพิบัติที่แท้จริงกำลังจะมา หนึ่งเดียวที่จะทำให้เจ้าได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้และความอัปยศหนึ่งเดียวที่จะแก้แค้นในสิ่งที่พวกแกทำ เราเก็บพลังงานจากที่นี่ไปหมดแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น
อ้าวพระเอกมาแล้ว
ใครกันอีกล่ะเนี่ย พวกแกเองเหรอต้นเหตุของมหาภัยพิบัติ ดีพวกเราจะหยุดพวกแกตรงนี้ จริงเหรอ คิดว่าจะสู้กับพวกเราที่พร้อมจะยอมตายได้งั้นเหรอ ฉันไม่กลัวหรอก ผู้ทำลายล้างช่วยฉันด้วย เราจะหยุดแกไว้ตรงนี้และปกป้องอนาคต ไหนขอดูหน่อยสิเฮ้ย
ใจเย็นๆนะ
ทุกคนอย่าขยับ
อ้าว
เฮ้ยจะ เอเจนต์สมิธหรือไงเนี่ย <laughs> โคตรเท่เฮ้ยมันไปทางไหนแล้ว
อยู่ทางโน้น
ข้างหลัง มาซุ่มโจมตีเรา ฉันรู้ว่าพวกแกมันโคตรอันตราย พวกแกทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะเราคือ กองกำลังพิเศษของจักรพรรดิ
โอ้ย แม่งมีแต่คนบ้า อย่านะอย่าเล่นมุกนั้นอีกรอบนะ
แกถูกจับแล้วเยี่ยมขอบคุณมากแค่นี้เราก็หยุดปีศาจได้แล้วปีศาจเหรอ ไม่มีใครบอกเราเรื่องปีศาจนี่ ไม่มีครับ ผู้ต้องสงสัยคือชายหนุ่มหนึ่งคนกับผู้หญิงอีกสองซึ่งเป็นมนุษย์ มันพวกเธอชัดๆ
จะมาจับกูเฉยว่ะปีศาจก็อยู่ข้างหลัง
พลัมเชอรี่ ข้าว่าเราควรไปกันได้แล้วนะ
ไปแล้วมันไปแล้วบ้านเมืองแกชิบหายเพราะมึงสามตัวเนี่ย
คุโระ เร็วเข้าเราต้องหยุดพวกมัน ผู้ทำลายล้าง <laughs> ฉันจัดการพวกบ้านี่เอง
ไอ้ยายังรอบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้
ขอบคุณ วิ่ง
โอ้แม่งยังหล่อเลยอ่ะโอ้โห Prophet มึงเอาไม่ให้กลับไปดูด้วยเหรอ <laughs> Prophet ไม่น่าทำร้ายนายเลย
เจ้าตามเรามาเหรอ ไปก่อนเลยข้าจัดการให้ ระวังตัวด้วยล่ะ
เชอรี่เธอคิดว่าเธอจะสู้ฉันได้หรอ
โอเคเรามาสนุกกันหน่อยไหม
เชอรี่เธอบอกว่าเธอจะสู้เธอหนีทำไม เชอรี่เชอรี่เชอรี่นี่มัน Cookie Run แล้วเชอรี่ เชอรี่ฉันไม่อยากเล่น Cookie Run นะอ๋อ เอาเดี๋ยวนะ เอายังไงล่ะครับทีนี้ยังไงล่ะครับทีนี้จะสู้ยังไงล่ะนี่มัน Cookie Run เอาเป็นว่าจะกด F เพื่อกระโดดไม่ใช่จะกด F ด้วยมือซ้ายกระโดดด้วยมือขวาแล้วตรงไปข้างหน้าบ้าไปแล้วอ่ะตก ไปไปกระโดดครับเอาจ้อถึงเวลากระโดดกับ เชอรี่อีห่าเชอรี่หยุดเดี๋ยวนี้มึงคิดว่ามึงจะสู้กับพี่ <laughs> สู้กูไม่ได้หรอกเชอรี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ้าตกเดี๋ยวมันแช่แข็งอ้าวฟีน่าแม่งต้องทำลายล้างหน่อยละเออเจ้าเออฮึบเชอรี่หยุดนะอ้าว เชอรี่ไอปีศาจพวกนี้แม่งชื่อน่ารักนะฮะ คนหนึ่งชื่อเชอรี่คนหนึ่งชื่อพลัม เชอรี่มึงยิงอะไร มาละนี่โอ้โหใหญ่อ้อ อ้าวเชอรี่ คิดว่าจะสู้กับพี่อ้าวเชอรี่กูโดนทุกดอกเลยว่ะ อี อีอี <laughs> สละอี โอ้โห ต้องหลบอันนี้ต้องหลบอยู่ไหมเนี่ยโอ้โหแรงอ่ะแม่ง นี่เราเดินแกล้งเดินชนอ่ะชอบอ้าว ทำไมชีวิตพี่มันเต็ม เดี๋ยว เอาลงได้เหรอ คุกกี้รันกี้รันสมัยใหม่โย่ไปอ๋อที่ save กันใช่ไหมนั่นตรงนี้ <laughs> เอาไปเลยฟีน่าชาร์จเร็วฟีน่าขจายชาร์จถ้าฟีน่าไม่ชาร์จนี่เดี๋ยวว่า เอาตรงนี้กระโดดงั้นหรือนี่ตายสิเชอรี่มา come on เชอรี่ เชอรี่ come on เชอรี่เป็นบอสที่ วิ่งหนีกูแต่ว่า วิ่งหนีกูแต่ว่าหันมาตีกูได้โดยที่ไม่ต้องหันหน้า เชอรี่มึงเป็นหาจิกไส้อะไร โอ้โหยังเยอะยังเยอะโอ้ my god มันต้องทำอย่างนี้นะ นอกจากสละจะลงแล้ว ตัวพี่นั้นก็ยังไม่ อ๋อ นี่กูต้องตัดกี่รอบนี่เข้าใจไหมเชอรี่ เชอรี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเราเลยครับอีที่มีปัญหานี่คืออีกล่องพวกนี้ มาทางนี้ง่ายกว่าเยอะ ชาร์จไว้ก่อนก็ยังดีกระโดดอย่างนี้แล้วก็กระโดดอย่าง What คือเราฟันเชอรี่ไปก็ไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมฮะ คือกูมีความรู้สึกว่ากูก็ฟันมันไปหลายทีมึงไม่ ไม่เห็นจะวิ่งช้าลงเลย อะโดดสิครับอะโดดดิฮะจะเหลืออะไรแล้วฮะถ้าไม่โดดก็ตายดิฮะอะจ้อ อันเลอ เลอ <laughs> เอายังไงเชอรี่อย่ายิงเยอะเดี๋ยวตายไม่เอา คืออ๋อมันกด อ๋อ control ตายการลำพังแค่กระโดดเนี่ยนะก็ยากจะตายหาอยู่แล้วต้องมายิงกล่องบ้าบอ ยิงกล่องบ้าบอแบบนี้แถมยังโดนติดจะมีสักวันไหมที่แบบว่าคนดูมาเห็นกูเล่นแล้วแบบเฮ้ยพี่กายเก่งสัตว์เลยไม่มีตายอย่างเดียว ทำได้แค่เสียว เห็นไหม เห็นไหมต้องมีชาร์จด้วยนะ เฮ้ย นี่คือ checkpoint นะ checkpoint checkpoint เป็นไงเชอรี่อันตัวพี่นี้มีดีฮีดีฮี อ๋อจะตายแล้วเชอรี่ oh my god เชอรี่เชอรี่อย่าทำกูอย่างนี้เชอรี่เลือดพี่เหลือ5พี่นี่แทบบ้าจะบ้าเหรอทำยังไงเนี่ยเลือดก็ไม่มีขอ checkpoint ไม่มีเหมือนกันตายนี่โอ้โห อ่ะอย่างน้อยมี checkpoint ก็ยังดีอันเชอรี่ฮิฮิ พูดอะไรเบอร์เจอร์ใช่ไหม ว้าว นี่ warm up เพิ่งเสร็จเหรอเชอรี่ เรามาจัดการให้มันเสร็จกันเถอะอย่างนี้เหรอเชอรี่นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้ดีพูดกัน นี่กูฟันมึงไปตั้งเยอะนะเมื่อกี้ไม่ให้เกียรติเพลงดาบ เพลงดาบสายลมมรณะของคุโระเลยนี่แบบว่า guardian แห่งลมอุตส่าห์ มาทาบทามเอาไปเป็นพวก คือเป็นคนที่แยกประสาทระหว่างการกระโดดกับการกดโจมตีไม่ได้ เล่นล็อกแมนยังแพ้เลยเชอรี่แต่รู้สึกว่าล็อกแมนจะยากกว่านะ เชอรี่โอ้ no ตาย โอ้โอ้ ลดเลือดเหลือครึ่งอีกแล้วอาเชอรี่ ฉันว่าเธออยู่ตรงนี้หยุดเลยนิ่งๆยืนให้กูตี จะดีกว่า อ้อหอ เชอรี่กูไม่เอาแบบล็อกแมนนะพอเลือดน้อยๆแล้วแม่งโหดสัตว์นะกูไม่เอานะ โอ้เชื่อว่ากดผิดอ่ะ ใจเย็นๆนะเชอรี่ ลูกโตๆมึงอ่ะไม่ต้องปล่อยมาที กูโดนแล้ว ร้องเฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้สระอีต้องเฮ้ย พอแบบมันใกล้ๆจะตายแล้วเราจะลนเรียบร้อยเชอรี่เพลงดาบพายุฟาดฟันฟุบแฟบฟุบแฟบ
ข้าขอโทษพลัม
มึงคิดว่าคุโระจะฆ่ามึงเหรอคุโระนี่มีความเป็นฮีโร่เยอะมากนะ
เจ้าแข็งแกร่ง
คุโระไม่ใช่เดดพูลนะเชอรี่
บางทีเจ้าอาจจะหยุดเขาได้ปกป้องเขาจากความบ้าคลั่งของเขา พลัมกับข้าแข็งแกร่งไม่พอ ช่วยเขา เขาไม่เหลือใครแล้ว
พูดอะไรคนเดียววะ ไม่ นี่กูฆ่าเชอรี่งั้นเหรอ กูรับไม่ได้กูแช่แข็งศพแป๊บ คือแบบแล้วเพลงแม่งเศร้าสาดแล้วกูเป็น พระเอกฆ่าผู้ร้ายแต่ว่าเพลงเศร้านี่คืออะไรครับ นี่คืออะไร กูรับบ่ได้กูฆ่าเชอรี่ <laughs> อีกสองคนหนีไปได้ เราต้องหาพวกมัน มันน่าจะไปไกลแล้วล่ะแต่เราก็ต้องหามันให้เจอถ้าเราอยากจะหยุดเรื่องนี้ ฉันไม่อยากจะเชื่อ ถ้าที่เธอพูดเป็นจริง อะไรคือสาเหตุของระเบิดล่ะ มันต้องการพลังงานจำนวนมหาศาล ฉันก็ไม่รู้ มีไอเดียไหมคุโระ
No กูไม่รู้ไอเดียอะไรสักอย่างเลยแต่กูตอบ yes
จริงเหรอ
เป็นไงล่ะเท่ปะล่ะ
โอเคฉันฝากนายด้วย เราหาอะไรที่นี่ไม่ได้แล้วเราต้องไปที่อื่น
เดี๋ยวกูไปสืบมาเองไม่ต้องห่วงคุโระบอก Easy Screen Groove <laughs> ถ้าออกไปนี่จะมีบทสนทนาอะไรอีกไหมเนี่ยออกไปก่อนละกันอยากรู้ว่า อ้อเรามาตรงนี้เราฆ่าเชอรี่แล้วเราก็นั่งทำตาหยี <laughs> ร้องไห้ ถ้าจำไม่ผิดนี่ไอหัวโจกมันนี่เป็นลูกเมนอสใช่ไหมครับ ผมว่าน่าจะใช่นะคือถ้า เนื้อเรื่องมันเขียนให้เมนอสมาด้วยเนี่ยอีเมนอสจำได้แน่ๆแล้วเรื่องแม่งจบเลยเชื่อผม <laughs> ประเด็นคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะดิคือเมื่อกี้เราโดน Prophet เรียกไปว่า เราเป็น Great Destroyer แล้วใช่ไหมครับทั้งที่เราก็พยายามกลับมาขัดขวางไงคือ ผมคิดว่าอนาคตยังไงแม่งก็เป็นเหมือนเดิมว่ะ นี่คือความคิดของผมนะ ถึงแม้เราจะพยายามแก้ไขอะไรยังไงแต่ว่าทุกอย่างเขียนไว้หมดแล้วไงเขียนไว้แล้วว่าเราจะต้องไปนู่นไปนี่เพื่อมาแก้ไข นู่นนี่นั่นทำให้มันเกิดเหมือนเดิมคือมึงก็เดินตามสิ่งที่เขากำหนดมาอยู่ดีอันนี้คือความคิดนะไม่รู้ว่าสิ้นสุดของเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปโอเคครับวันนี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันก็กลับมาเล่น Evoland นะครับไม่รู้ว่ากลับมาเล่นจะมีคนกลับมาดูหรือเปล่านะก็มีอะไรก็คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับช่วยกันคุยกันแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนดูด้วยนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับบ๊ายบาย